ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับเกมผีน้ำปลานะครับผม โอ้โหเกมนี้ก็เกมเป็นเกมคล้ายเกม Amnesia นะครับผม เกมผีน้ำปลานะครับผมโอ้โหหยิบกระดาษอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยขวดเหล้าขวดเหล้าขวดเหล้าเฮ้ยเหล้าเหล้าเหล้าแกะอ้าวไหนแล้ว ช่างมัน หาของเยสไฟฉาย กดแท็บนะครับไปกด F กด F กด F เปิดไฟฉาย แล้วก็ปิด แล้วก็หาของก่อน อะไรสมุด กด N เปิดสมุดอะไรโน้ตบุ๊กนะครับ เฮ้ยหาอะไรเนี่ยเราต้องหา กุญแจ เยสได้แล้ว เราก็เอาในของมาครับ ถ่านไฟไปเนี่ย เราก็หยิบของมากด G กด G นะครับ แสงสว่างครับแล้วอยู่ในที่มืดครับ เปิดประตู เราก็ไปต่อเลย โอ้โห โหบรรยากาศโคตรสุดยอดเลย หนาวซะเหลือเกิน ตรงนี้เราต้องหยิบก้อนหินไปอันหนึ่งนะปุ้งอ่ะ นะ เอ้ยกระทง ต้องไปหาหินนะครับ มากระแทก เฮ้ย เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง เอ้ยย่ออ้าว อาจจะ เอ้า อะไรวะ เถอะเอ้า นี่ได้แล้ว กด R กดอะไรเนี่ย อ๋อ กดอะไรวะ เอ้ย เปิดไม่ออก ทำไมมันหมุนไม่ไปวะ เฮ้ย ทำไมมันเปิดไม่ไป เฮ้ย ทำไมมันเปิดไม่ได้ เอ้ย no ไม่จริง เชี่ยเอ้ย ทำไมมันเปิดไม่ได้วะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวผมกลับมานะแป๊บนึงครับ งงกับการเปิดประตูเหลือเกิน อ่ะ ผมก็ได้ข้อมูลมานิดนึงแล้วนะครับผม ทีนี้เราจะผ่านได้ง่ายขึ้นเลย เยอะเลย เยอะเลย มันเยอะเลย โอ้โห ตะกี้ผมก็ไปหาข้อมูลมาจากการดูคลิปนะครับ นี่ครับ จะเปิดได้แล้วครับ นี่ครับ ลงบันไดครับ โอ้โห ไม่ได้ยากเลยครับ ไอเราก็ดูมันยากเลย อ้าว เสียงอะไรน้องป้องแป้ง ป้องแป้ง ตอนนี้กำลังฟ้ามืดอยู่นะครับ อ้าว เราก็ตกลงมานะครับ อยู่ในบ่ออะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ย มันหลอนเหลือเกิน เกมนี่แม่งหลอนว่ะ โอ้โห เฮ้ย เห็นทางนี้แล้วไม่อยากจะเข้าเลย อ้าว จะล็อกทำไมวะ นี่ไง เข้าประตูนี้ เฮ้ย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  ค้อนเอาไว้ตีเอาไว้ตี ไป ทำไมประตูมันเปิดไม่ได้วะ อ่ะผมกลับมาแล้วนะครับโอ้โหตะกี้เกิดปัญหาครับ คือเกมมันหลุดนะครับเกมหลุดนะครับผมเลยกลับมาแคสใหม่นะครับ โอ้โหเกมหลุดเลย เซ็ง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  เซ็งเหลือเกิน เกมมันหลุดนะครับ โคตรเซ็งเซ็งเลยนะครับแม่งเซ็งชิบหายเกมหลุด แล้วประตูนี้มันเปิดยังไงวะ เฮ้ยอะไรอะ มันต้องให้อ๋อกูรู้แล้ว นี่ไง ถอยเอากล่องนี้ออกได้ของ เอาหยิบไปได้ได้แล้ว เอาได้แล้ว จี๊ด แล้วประตูนี้มันเปิดยังไงเนี่ย เฮ้ย แล้วมันจะไปตรงไหนวะ เฮ้ยหาทางไม่เจอวะเฮ้ยไปตรงไหนเนี่ย เออตรงไหนวะ เฮ้ย เอา ส่วนออกกัน อ๋อเข้าใจแล้ว กูเข้าใจแล้ว เอาไอ้เหี้ยมันไม่ตีวะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่ตีวะไอ้สักโอ้ย ไอ้เหี้ย ได้แล้วเว้ยเย็ดเคไปแล้วเว้ยกู ไม่อยู่แล้วเฮ้ย อย่าสั่นอย่าสั่น เอาเฮียเราไปนะ โอ้ไม่รู้ฟังนี้ก่อนละกัน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เฮียอะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน นะ ทางที่มาตอนแรก อ้าว ไอ้เหี้ยกลับไม่ได้ สงสัยต้องกลับทางเดิม ไป ต้องมุดรูไปทางโน้น ทางโน้น โอ้โห เฮ้ย แม่งมัววะ ทางมัว เฮ้ย ทางไหน อ้าว อะไรวะเนี่ย อ๋อต้องใช้ไม้ เย็ดได้แล้วเว้ย ไอ้เชี่ยวขวางจังเลย ไป ลงไปทางนี้ เย็ดขี้ กว่าจะผ่านได้ เฮ้ย ผีน้ำปลาแม่งโหดว่ะ แม่งว่าเอมนิเซียน่ากลัวในเกมนี้แม่งยิ่งโหดกว่าอีกนะ พอๆกันเลยอะ ไปเฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้น ทุกท่านครับ เดี๋ยวไปต่อที่ part 2นะครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ แม่งน่ากลัวที่ผายเลยครับ ขอจบการ cast เกมผีน้ำปลาผีห่าอะไรแค่นี้นะ ก็สวัสดีครับ